เจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อสัปปุริสทาน5อย่าง คำว่า อสัปปุริสทานก็คือ การให้โดย ไม่เคารพ นั่นก็หมายถึงว่าไม่เต็มใจให้นั่นเอง ให้โดยความโกรธให้ด้วยความกระฟัดกระเฟียด ให้โดยเสียไม่ได้ ให้ที่ไม่อยากจะให้ใครมาขอก็ไม่อยากให้ก็หงุดหงิดหรือว่าบางทีก็เอะอะโวยวาย แต่ว่าก็ให้ แต่ว่าในลักษณะอย่างเนี้ยมันก็เหมือนว่า ให้ไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าผู้ให้ไม่ได้เต็มใจให้หรือว่าไม่มีศรัทธาในการให้ ท่านจึงเรียกว่าอสัปปุริสทาน5อย่าง มาดูอย่างแรกว่าก็คือในประการแรกก็คือให้โดยไม่เคารพ ให้โดยเสียไม่ได้ ก็คือไม่มีความเคารพต่อผู้ที่มาขอ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ น้อยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาขอ ฉันก็ไม่มีความเคารพ ให้โดยเสียไม่ได้ก็คือให้ไปผ่านไป อาจจะได้รู้แล้วรู้รอดไป เขาจะได้ไปที่อื่น ไม่มารบกวน ให้โดยไม่เคารพในประเภทแรก ในประการที่สองก็คือให้โดยแสดงอาการไม่ยำเกรง เหยียดหยามผู้รับ หรือว่าของที่ให้ นั่นก็หมายถึงว่า ไม่เคารพ ไม่ยำเกรง แล้วก็เหยียดผู้รับว่า ไม่ทำมาหากินไม่ รู้จัก หางานทำ ไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเอง เที่ยวมาขอชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่ได้ ก็คือ ดูถูกเหยียดหยาม ว่าไม่มีปัญญาที่จะไปทำมาหากินมาเบียดเบียนคนอื่น นี่เป็นลักษณะที่สอง ในลักษณะที่สามก็คือไม่ให้ด้วยมือตนเองก็คือ ให้คนอื่นเอาไปให้ อาจจะได้ฉันก็ไม่ได้จะได้ไม่ไปใกล้ชิดคนที่มาขอ ก็ให้โดยที่ว่าให้แล้วๆไปนั่นเอง ในประการที่สี่ให้ดุจทิ้ง ลักษณะก็คือบางทีก็ใครมาขอก็โยนให้เอา โยนให้กับพื้นไปเก็บเอา อย่างนี้ก็มี หรือว่าเอาเท้าเขี่ยให้ อย่างนี้ก็มี หรือว่าให้ของที่ไม่มีประโยชน์ให้ของที่เป็นเดน ที่ตนเองก็ไม่ได้อยู่ได้กินแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วบางทีก็ของเน่าเสียอย่างนั้น ก็คือให้โดยที่ ไม่ได้มีความตั้งอกตั้งใจที่จะให้ ในประการที่ห้าก็คือ มีความคิดเห็นว่าการให้อย่างนี้มันไม่มีผล ไม่มีผลต่อตนเองไม่ได้ประโยชน์อะไร ให้แล้วเสียประโยชน์เปล่าๆเสียของเปล่าๆ นี่เป็นลักษณะของคนโลภของคนตระหนี่ที่มี ความคิดอย่างนี้ แต่ในทางพุทธศาสนาท่านก็บอกเอาไว้ว่า แม้กระทั่งให้กับคนผู้ทุศีลก็ยังมี บุญมีวาสนาถึง หลายอัตภาพที่จะให้ ผู้ให้นั้นนะ ได้รับบุญรับกุศลไป หลายร้อยหลายพันอัตภาพ แต่ว่า อสัปปุริสทานนี่ก็คือเหมือนว่า เป็นคนที่ไม่อยากให้เป็นคนที่มีความตระหนี่ทีเหนียว ที่สุดแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรในการให้ ในการให้แบบนี้ก็คือ ของก็เสียประโยชน์ก็ไม่ได้ อาตมาภาพก็นำหลักธรรมเหล่านี้มาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร